ชายหญิงใดเกิดปีฉลู ธาตุดิน ชันษาเป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตาล ท่านผู้เกิดปีฉลู คนเกิดปีนี้ ท่านว่าถ้าได้รับการศึกษาเล่าเรียนหรืออบรมน้อย มักจะเลี้ยงตัวลำบาก เอาตัวไม่รอด จะถูกคนอื่นหลอกลวง คดโกงเสมอๆ มักพลาดท่าเสียท่าคนอื่น เป็นชาย ท่านว่า มักเจรจาไพเราะ มีเสน่ห์ถูกชะตาเพศตรงข้าม ถ้าเป็นหญิง ท่านว่า มักอาภัพคู่ครอง ไม่มีความสุขในการครองเรือน อันหนึ่งชายหญิงใดเกิดในปีนี้ ปกติมักพูดจามีเหตุผล เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไป มีจิตใจแน่วแน่มั่นคง ซื่อตรง รับใช้บริการคนทั่วไปดีมาก ไม่สู้จะหัวดื้อ ฟังเหตุผลของคนทั่วไป ไม่สู้จะชอบแสดงตนเป็นเจ้าคนนายคน แต่เป็นคนเกิดมาค่อนข้างจะอาภัพสักนิดหนึ่ง ทำบุญแก่ใครไม่ขึ้น สภาพทางส่วนตัว ชอบชีวิตหนักไปในทางประกอบอาชีพที่ตนถนัด การค้าขายข้าราชการก็ดีทั้งนั้น แม้ประกอบธุรกิจติดต่อ ทำเรือกสวนไร่นาก็เจริญก้าวหน้า มีลาภผลกำไรดีพอสมควร ความรู้สึกทางกามารมณ์มีบ้าง ข้อเสียที่น่าคิดท่านผู้เกิดในปีนี้ ยิ่งมีความรู้มาก ยิ่งมีความรู้สึกในกามารมณ์ มักชอบผิดลูกเขาเมียท่าน ไม่สู้จะคิดในแง่ศีลธรรมเท่าใดนัก หญิง ท่านว่า มักมีตำหนิ ปานหรือไฝในที่ลับร่มผ้า ปีฉลู ธาตุดิน ลักษณะทางสังคม สมาคม ท่านว่า เป็นคนอุทิศตนให้ประโยชน์ต่อส่วนรวม งานการกสุลสาธารณประโยชน์ รับอาสาไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อย ทำงานไม่สู้จะว่องไว เฉื่อยชา แต่เรียบร้อย คนเกิดในปีนี้ควรหาโอกาสศึกษา แสวงหาความรู้ให้มากขึ้น มากขึ้น จึงจะเด่นในสังคม ท่านผู้เกิดปีฉลู สิริตกที่ปากพรหม เจรจาไพเราะเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป เป็นชายมีเสน่ห์มากชู้หลายเมีย เป็นหญิงอาภัพคู่ครอง คนเกิดปีนี้ พอจะเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูด เที่ยวไปสารทิศใด มักชอบอาสาคนอื่น พุทธเป็นใจ ท่านว่าเป็นคนมีความคิดสุขุม รอบคอบ มีจิตใจเมตตาการุณ ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ชะตาชีวิตอาภัพทำคุณแก่ใครเหมือนไฟตกน้ำ ดุจปิดทองหลังพระ ไม่ค่อยมีใครเห็นอกเห็นใจ เสาร์เป็นที่นั่ง ท่านว่า มักใช้ชีวิตครุ่นคิดในเรื่องกามารมณ์ เป็นชายมักมีมนต์เสน่ห์ เป็นที่ต้องตาติดใจของเพศตรงข้าม เป็นหญิงจะมีไฝ ปาน ในที่ลับ รูปร่างมักสง่างาม แม้ร่างจะอัปลักษณ์ แต่ก็มีชายหลงรัก อังคารกับพฤหัสบดี เป็นมือ ท่านว่ามักทำงานได้ทุกอย่าง หากได้รับการศึกษาดี จะก้าวหน้าในวิถีชีวิตการงานที่เหมาะ เช่น นักบวช แพทย์ ครูอาจารย์ และโหราศาสตร์ ถ้าได้รับการศึกษาน้อย มักจะถูกคนหลอกลวง พลาดท่า เสียทีคนอื่นเสมอ ศุกร์กับอาทิตย์ เป็นเท้า ท่านว่า มักชอบท่องเที่ยวพเนจรไปทั่วสารทิศ ท่านผู้เกิดปีฉลู ถ้าเกิดเวลากลางวัน มักจะลำบาก ไม่สู้สบายกายและใจนัก ต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำมาหากินประกอบอาชีพ หากเกิดเวลากลางคืนดี มีความสุข ได้เมื่อปางพระมหาชนก อำลามารดาไปค้าขายทางเรือ เกิดสำเภาแตกทางกลางมหาสมุทรต้องว่ายน้ำประคองกายอยู่กลางน้ำถึง7 วัน นางเมขลาจึงมาอุ้มเหาะไปที่วนอุทยานหลวง ท่านผู้เกิดปีนี้ควรเอาผ้าแพรประจำสีวันเกิดตน ไปห่มต้นตาล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชะตาชีวิตของตนเอง ผู้ที่เกิดปีฉลูเป็นคนขยัน แน่วแน่ และเชื่อมั่นในตนเอง ด้วยความที่มีมาตรฐานความดีความชั่วแบบขาวกับดำ จึงมักตัดสินผู้อื่นอย่างไร้การประนีประนอมด้วยมาตรฐานเหล่านั้น คนเกิดปีนี้ไม่ชอบเข้าสังคม และมักจะเงียบมากตามงานปาร์ตี้ต่างๆ ภายใต้ลักษณะภายนอกอันสงบนิ่งนั้น ซุกซ่อนความช่างคิดและความรุนแรงหากถูกยั่วให้โกรธเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยจึงมิควรทำให้คนเกิดปีฉลูโกรธเอา คนเกิดปีฉลูนั้น ตื้อและยึดมั่นในความคิดของตนเอง โดยเชื่อการตัดสินใจของตนเองอย่างไม่มีการเสียใจภายหลัง นอกจากนั้นยังเป็นคนรักครอบครัว แม้จะคิดอยู่เสมอว่าบุคคลใกล้ชิดไม่เข้าใจตัวเองก็ตาม แต่ชาวฉลูก็ยังเป็นคนอดทน เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น และเป็นเพื่อนที่น่าคบคนหนึ่ง ชาวฉลูนั้นมีความรับผิดชอบสูง ซื่อสัตย์ เห็นความสำคัญของครอบครัวและหัวโบราณ แม้จะไม่ใช่คนขี้จึง แต่ชาวฉลูก็ถือว่าตนเองมีสิทธิ์ได้รับความซื่อสัตย์ รักเดียวใจเดียวจากคู่ของตนเสมอ